ดูจากเบื้องต้นก่อนนะครับ โคนมีความแข็งแรงแล้วก็มีลักษณะของ ตัวนี้ครับนี่เป็นไม้ที่สมบูรณ์นะครับ เขาก็จะมีการกินอาหารอยู่นะครับ แบบนี้เนี่ยครับ มีการแตกที่มีความสมบูรณ์อยู่นะครับ แบบนี้นะ แบบนี้นะครับทุกคน ถ้าให้แนะนำนะครับ ควรจะ เอามือทาบนะครับ จากขอบโคนเขาเนี่ยนะครับเอามือทาบไปนะครับ ให้มีขอบกระถางอยู่ประมาณ 3-4 นิ้วนะครับ เอามือนะครับค่อยๆสะกิดเอาดินออกนะครับ น้องมีโขดที่ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวผมกำลังชั่งใจอยู่นะครับ อาจจะแบบว่าพอน้องโตขึ้นสักนิดนึงเดี๋ยวอาจจะเอารากนี้ออกนะรากนี้ออก
Can you help me? I need more energy. Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me? I need more energy. G, G. There's always a choice. Can you help me? Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me? I need more energy. G, G. There's always a choice.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมวาวาป่าสักนะครับ จากเพจสวนชวนชมวาวาป่าสักนะครับ วันนี้เราอยู่กับชวนชมนะครับ เป็นชวนชมไม้สีนะครับ ชวนชมไม้สีคืออะไร ชวนชมไม้สีก็คือไม้ที่มีสีสันสวยงามนะครับ เป็นชวนชมที่ดอกใหญ่นะ ดอกใหญ่แล้วก็มีหลายเฉดสีมีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกซ้อน2ชั้น3ชั้น4ชั้น ดอกที่มีลักษณะแต้มนู่นแต้มนี่นะครับ แบบสวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะทำการเสียบไว้กับต้นตอนะครับ นี่คือต้นตอเขานะ ตอนนี้ก็นี่คือส่วนของกิ่งนะครับต้นนี้คือแดงอุดมทรัพย์นะครับ ทุกคน ตอนนี้เนี่ยอยู่ในกระถาง 5 นิ้วนะครับ 5 นิ้ว ผู้เสียบก็เสียบไว้ในกระถาง 5 นิ้ว วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนกระถางกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าชวนชมไม้สีเนี่ยเป็นไม้ที่นิยมมากๆเลยนะครับสำหรับ แม่บ้านนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบชวนชม แล้วก็เป็นแบบมือใหม่ที่อยากจะเริ่มทดลองเลี้ยงชวนชมว่า มีความสวยงามขนาดไหนชอบในลักษณะของสีเขานะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมแล้วก็อยากให้ทุกบ้านต้องมีน่าจะมีเกือบทุกบ้านแล้วมั้งตอนนี้นะครับ แดงอุดมทรัพย์นะครับตัวนี้ เราจะมาทำการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการ ซื้อนะครับ หลังจากที่เราซื้อจากแม่ค้ามาแล้วนะครับ ทุกคน ซึ่งไอ้ตัวลักษณะการเสียบเนี่ย มันก็เสียบได้หลายลักษณะนะครับ ต้นนี้เนี่ยผมโชคดีตรงที่ว่าผู้เสียบเนี่ยเขา เสียบมาให้2ยอดเลยนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ2ยอดเลยนะครับ เสียบแล้วก็ติด แผลสวยงามดีนะครับ แล้วก็จาก2ยอดเนี่ยเขาก็จะแตกกิ่งออกมากลายเป็นณตอนนี้คือเป็น4ยอดแล้วนะครับ4ยอดแล้ว แล้วก็ มีดอกที่สวยสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนดินกันนะครับ ตอนซื้อมาเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน ผมซื้อมาในราคา 60 บาทนะครับ 60 บาท อันนี้ไปซื้อจาก คลอง 15 มานะครับ คลอง 15 มา ตอนที่ผมเลือกซื้อตอนแรกนะครับ ผมจะบอกเทคนิคแนะนำ ให้นะครับกับเทคนิคการเลือกซื้อชวนชมไม้สีนะครับ ก็เราก็จะเลือกจาก ต้นพันธุ์ที่มีความแข็งแรงนะครับ ไม่มี รอยที่จะเน่านะครับแล้วก็เราดูจากลักษณะภายนอกเบื้องต้นก่อนนะครับ ดูแบบนี้นะครับ ดูจากเบื้องต้นก่อนนะครับ โคนมีความแข็งแรงแล้วก็มีลักษณะของ ตัวนี้ครับนี่เป็นไม้ที่สมบูรณ์นะครับเขาก็จะมีการกินอาหารอยู่นะครับ แบบนี้เนี่ยครับ มีการแตกที่มีความสมบูรณ์อยู่นะครับ แบบนี้นะ แบบนี้นะครับทุกคน ก็ แล้วก็เลือกโขดตามลีลาที่เราชอบเลยครับ ชอบโขดลักษณะไหนแล้วก็เลือกแบบนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ซื้อมาเนี่ยคนขายเขาจะใส่กระถางแบบนี้มาให้เลย ซึ่งเนี่ยรากมันล้นกระถางแล้วเห็นไหมครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนกระถางชวนชมแบบนี้ด้วยนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนแบบไหนให้ไม้มันไม่ทรุดนะครับแล้วคือแบบพอหลังจากที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยไม้ยังให้ดอกสวยงามแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นก่อนนะครับเราก็ควรจะหากระถางที่มันเหมาะกับน้องก่อนนะครับ ผมลองที่กระถาง8นิ้วก่อน อันนี้คือกระถาง8นิ้วนะครับ ทุกคน นี่คือกระถาง8นิ้วนะ ลองดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเนี่ย มันก็จะเต็มอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าให้แนะนำนะครับ ควรจะ เอามือทาบนะครับ จากขอบโคนเขาเนี่ยนะครับเอามือทาบไปนะครับ ให้มีขอบกระถางอยู่ประมาณ 3-4 นิ้วนะครับ เราจะลองกระถางก่อนนะครับ อันนี้8นิ้วไม่ผ่านนะไม่ผ่าน โอเค เดี๋ยวเรามาลอง10นิ้วกันบ้างนะครับ อันนี้เป็น10นิ้วนะครับ ขนาด10นิ้ว ขนาด10นิ้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในท้องตลาดจะมีอยู่2รุ่นนะครับ ทุกคนจะมีรุ่นสั้นกับรุ่นยาวนะ ที่ผมหยิบมาให้เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นสั้นนะรุ่นสั้นนะไม่ยาวมากนะ ไม่ยาวมากนะครับ ทุกคน10นิ้วนะฮะเรามาลองดูกัน ชึบนี่ นี่พอเราเอามือทาบดู ประมาณ 3-4 นิ้วนะครับเนี่ยโดยรอบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยอันเนี้ย เปลี่ยนดิน อันนี้ใช้ได้ละกระถางได้ละ หลังจากที่เราเลือกซื้อต้นไม้มาแล้วเนี่ยเราเลือกกิ่งที่ชอบเรื่องโขดที่ชอบแล้วเนี่ย กลับมาถึงบ้านนะครับกลับมาถึงบ้านเราควรจะต้องพลิกด้านใต้ท้องใบดูนะครับ มีพวกโรคแมลงหรือเปล่าเนี่ยลักษณะเนี้ยครับ นี่คือน้องมีลายแดงติดมาหน่อยนะครับนี่ จะเอาให้ดู นี่ก่อนที่เราจะเข้าสวนแล้วนะ เนี่ยตรงแดงๆตรงนี้ครับเนี่ย จะหาชี้ให้ดูนะครับ ชึบนี่ ตรงนี้ครับเนี่ยส่วนตรงนี้นะครับเนี่ย
I need more energy.
ไม่รู้กล้องจะโฟกัสเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ย ส่วนนี้ครับทุกคน เนี่ย นี่คือลายแดงนะครับ ลายแดงอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็จะอาจจะมีได้ตามลายใต้ท้องใบนะครับ สังเกตก่อนนะครับหลังจากที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยถ้าน้องมีลายแดงเนี่ยเราก็รักษาน้องได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะ สามารถใช้ยาเป็นปุ๋ยเคมีก็ได้หรือเป็น ยาอะไรที่ทุกคนลองใช้แล้วมันมีประสิทธิภาพก็เอามาลองได้นะครับเบื้องต้นดูก่อนเลยนะครับเช็คก่อน ว่ามีลายแดงไหมต้นนี้มีลายแดงนิดเดียวนะครับนิดเดียวไม่เยอะนะไม่เยอะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาได้ดูแลเรื่องลายแดงให้เราหรือเปล่านะแต่นี้มีนะมีนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ รักษาลายแดงเพิ่มเติมเอานะครับ นี่นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ เบื้องต้นดึงกระถางมาก่อน เตรียมดินที่ใช้ปลูกนะครับก็จะเป็นดินชวนชมแบบนี้นะครับ ก็มีใบก้ามปูนะครับใบก้ามปูผสมกับ กาบมะพร้าวสับนะครับที่ส่วนผมใช้จะเป็นกาบมะพร้าวสับกลางนะครับสับกลางไม่ได้เล็กมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้องก็โตแล้วนะครับก็สามารถ นี่ได้แล้วเดี๋ยวดึงออกกันก่อนนะครับ ถ่ายมือเดียวด้วยนะ ยากหน่อยหนึ่ง ฮึบ ฮึบ น้องติดกระถางเดี๋ยวสักครู่นะครับ อึ๊บ ดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ น้องสมบูรณ์มากเลยนะครับราก เต็มแน่นเอียดเลยนะครับแล้วก็ เราดูว่าเขาดูแลต้นไม้ยังไงตอนที่เราซื้อมาทำไมมีดอกทำไมของเราไม่มีดอกก็ดูอย่างเงี้ยครับเนี่ย ครับ เขาใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับเป็นปุ๋ยละลายช้านะทำให้ไม้สุขภาพแข็งแรงโตไวนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็เขาใส่ก็อะไรบ้างเนี่ยแล้วก็แอบดูซิมีอะไรบ้างมีกาบมะพร้าวสับนะครับมีใบก้ามปูเห็นไหมครับแค่นี้เองนะครับวัสดุปลูกของชวนชมไม่ได้เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ
I need more energy.
เขาใส่โดยรอบเลยเห็นไหมครับทุกคนโคนนี้น่ารักนะ โคนนี้น่ารักดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอานี้ดีกว่า วางตรงนี้ดีกว่า
I need more energy.
หลังจากนั้นนะครับ เราถอดกระถางออกมาเรียบร้อยนะ แล้วก็ เอามือครับค่อยๆสะกิดเอาดินออกนะครับ เอาออกประมาณ1นิ้วนะครับ ประมาณ1นิ้วนะครับ เพื่อให้ไม้มัน สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้สวยงามขึ้นนะครับนี่ โอ้ดินเขาค่อนข้างดีเลยนะ รากสมบูรณ์มากครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ เป็นคนเสียบมานะ นี่ผมก็ซื้อมาอีกทีหนึ่งเพื่อทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เราเขี่ยแบบนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะมือเก่าก็ดูไว้ก็ได้นะครับ <laughs> เขี่ยค่อยๆเขี่ยครับทุกคน <coughs> ค่อยๆเขี่ย เนี่ยครับเขี่ยแค่นี้พอนะครับ เขี่ยแค่นี้พอประมาณ1นิ้วนะครับ เราจะค่อยๆขยับน้องขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีรากส่วนเกินนะแล้วรากส่วนเกินตรงนี้มันโด่ขึ้นมานะครับ เราใช้มีดคมๆสะกิดได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเขามาแต่งเพิ่มอีกทีหนึ่งนะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ
Can you help me? I need more energy. Can you help me?
โอเค น้องมีโขที่ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวผมกำลังชั่งใจอยู่นะครับอาจจะแบบว่าพอน้องโตขึ้นสักนิดนึงเดี๋ยวอาจจะเอารากนี้ออกนะรากนี้ออกเพราะว่า ผมดูแล้วมันยังไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับรากสมบูรณ์แข็งแรงดีเราทำแค่นี้ครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาน้องลงกระถางกันเลยนะครับ วิธีการลงกระถางของผมนะผมก็จะใช้กาบมะพร้าวสับใหญ่นะครับ ลงไป1ใน 3ส่วนนะครับของ กระถางนะอันหนึ่งใน อันเรามองแค่4ส่วนก็ได้1ใน4ส่วนนะครับของกระถาง แบบนี้นะครับแล้วก็กดนิดนึงครับ หลังจากนั้นเราเติมดินเข้าไปครับ แล้วก็จะมาเติมดินเข้าไปนะครับทุกคน เติมดินไปอีก1ส่วนครับ เติมดินอีก1ส่วนนะครับ หลังจากนั้นเราเติมเป็นปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะครับสูตร13 13 13นะครับ เติมเท่าไหร่ดี ค่อย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เติม ดินลงไปครับ นำน้องมาวางครับ เราก็ลองพิจารณาดูว่ามัน balance กับตัว ของกระถางไหมนะครับแบบนี้นะครับ ตรงไหมกะว่า ซ้ายนะครับด้านเอานี้ก็ได้ครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ย3 นิ้วด้านหลังก็3 นิ้วเท่ากันนะครับแบบนี้ ด้านข้าง4 นิ้วนะครับมาดูด้านนี้4 นิ้วโอเคแบบนี้ balance แล้วนะครับ ตั้งไม้ให้ตรงครับ ตั้งตัวลำต้นพยายามตั้งให้ตรงนะครับแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาดินยัดเข้าไปด้านข้างครับ ดินปลูกวัสดุปลูกของเราเนี่ยนะครับยัดเข้าไปครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ารากน้องเนี่ยยังไม่กระทบกระเทือนมากนะครับก็คือรากที่ติดอยู่กับลำต้นเนี่ยก็ยังไม่กระทบกระเทือนมากเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับหลังจากที่ซื้อมาแล้วเนี่ยก่อนที่ผมจะทำเนี่ยผมรดน้ำเปล่าอย่างเดียวทิ้งไว้ประมาณ1 สัปดาห์นะครับทุกคน1 สัปดาห์ก่อนนะแล้วผมค่อยมาทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าพี่ที่ร้านเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยอะไรมาบ้างนะครับก็คือเหมือนกับลักษณะประมาณว่า ก็คือให้มันคลายปุ๋ยสักหน่อยหนึ่งนะครับ ให้มันคลายปุ๋ยสักนิดหนึ่งเราก็จะได้ปลอดภัยด้วยเวลาที่เราเปลี่ยนกระถางให้น้องนะครับ กดกระถางกดด้านข้างนะครับไม่ต้องกดตรงตุ้มนะฮะกดด้านข้างมันก็จะแน่นเองครับทุกคน ค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะครับกดจนรู้สึกว่าเราแน่นแหละ แน่นมือแหละนะครับนี่ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวกดอีกนิดเติมดินแล้วครับแล้วก็เติมดินเข้าไปนะครับ นี่ ถ้าแบบนี้นะครับก็จะสามารถอยู่กับเราได้อีกประมาณ6 เดือนเลยนะครับทุกคน6 เดือนเลยนะ6เพราะว่าสูตรดินของผมเนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ยประมาณ6 เดือนนะครับค่อยเปลี่ยนทีหนึ่งนะ โอเค นะครับหลังจากนั้นเราก็พยายาม คัดเอาส่วนที่เป็นแบบ กาบมะพร้าวสับที่มันใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ๆเนี่ยมาวางด้านบนไว้ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้ หลังจากนั้นก็นำไปรดน้ำปกตินะครับ นำไปรดน้ำปกติ ผมเอาไว้ในแดดเลยนะครับผมไม่ได้เอาไว้ในร่มนะครับเพราะว่าการที่เอาไว้ในร่มมีความเสี่ยงเรื่องจะเป็นไรแดงเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ เปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้ประมาณนี้ จริงๆก็จะให้เหลือประมาณ1นิ้วนะครับเนี่ยประมาณ1นิ้ว ให้ขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อปรับสภาพตุ้มน้องก่อน เราค่อยๆยกนะครับเพราะว่าชวนชมเนี่ยอย่าใจร้อนนะถ้ายกมาสูงมากเนี่ย มันจะทำให้ไม้ชะงักนะครับแล้วก็ไม่ค่อยโตนะไม่ค่อยโตเดี๋ยวเง่าเขาจะโตมาเองนะครับตัวต้นตอเขาจะโตขึ้นมา แล้วก็โชว์ลีลาให้เราดูแบบสวยงามนะครับตอนนี้เบื้องต้นก็ดูดอกกันไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับประมาณนี้แล้วเราก็ไปรดน้ำนะรดน้ำ1ครั้งนะครับ แล้วก็เอาไว้ในแดดผมจะไว้ในแดดเลยนะอย่าลืมนะผมไว้ในแดดเลยนะครับ สำหรับแม่บ้านมือใหม่ก็ลองเอาวิธีการนี้ไปลองใช้ดูนะครับ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับการเปลี่ยนกระถางชวนชมหลังจากที่ซื้อ มาจากร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับถ้าจะลืมคลิปแบบนี้นะครับถ้า ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me? I need more energy. There's always a choice.